สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบิววันนี้จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Fisch กันอีกแล้วนะครับผมซึ่ง part นี้นะครับเราจะมาเอ่อวันนี้เป็นวัน Shiny Day นะครับซึ่งผมเนี่ยมีปลาที่อยากจะเก็บแล้วก็รีให้ติด Shiny นะครับผมก็คือปลา Secret ในอัปเดตมาเรียนานะครับเดี๋ยวให้ดูนะว่าเป็นปลาอะไรบ้างนะครับนี่ครับคุณผู้ชมคือปลาทั้งห้าตัวนะครับผมคือนี่ครับ Magma Leviathan ครับจากจุดที่หนึ่งนะจุดที่สองคือ Frozen Leviathan ครับนี่นะจุดที่สาม Cloud Anglerfish จุดที่สี่ Crystal นะครับผมนี่นะแล้วก็จุดที่ห้าครับ Scalar นะครับผมนี่อืมวันนี้เราจะมารีมันติด shiny กันนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมคลิปได้เลยครับผมโอเคเพื่อไม่เสียเวลานะครับเราจะรีทั้งหมดนี้นะทั้งห้าตัวนะครับผมเริ่มเลยอืมแล้ววันนี้ก็รีไปติดแล้วครับผมเดี๋ยวมันมันเลื่อนอ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาไม้มันติดติดกันก่อนโอเคมารีตัวต่อไปเลยวัน shiny ผมก็จะชอบมารีอย่างเงี้ยแหละสนุกดีนะครับคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับอุ้ยติด Sparkling แทนแจมแจมแจม อูติด big ผมยังไม่เคยเห็นนะว่าปลาในอัปเดตมารีน่าเนี่ยที่เป็น Secret เนี่ย shiny แต่ละตัวเป็นยังไงนะครับก็จะได้มาเห็นพร้อมกันเลยนะอู้ lucky event มาช่วงนี้ผมกำลังเก็บอยู่นะมันเป็นอัปเดตใหม่นะครับเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันอืมตัวนี้ติดยากจังเป็นเปลี่ยนตัวกันละ Cloud Anglerfish ต่อนะครับผมอันนั้นสลับเลยก็ได้มาติดยากเหลือเกินชึบชึบ อืมติดลูน่านี่ครับตัวเมื่อกี้มันติดไอ้นี่นะของเบสสิบห้าล้านนะครับนี่ครับอันนี้คือสีปกติของมันนะอืมสีเป็นประมาณนี้นะค่อนข้างสวยนะครับหน้าทางเข้าก่อนก่อนไปเจอบอสนะครับตรงนี้นะอู้นี่ติดลูน่าสวยจัด เออมันติด shiny ยากจังเลยติด big oh my gosh ติดยากจริงรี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 เดินออกก่อนเดินออกก่อนโอเคตรงนี้ ติด albino เฮ้ย shiny ไม่ออกเลยมันคือวัน shiny ปะเนี่ย shiny นะแต่ทำไมไม่ออกติด big ครับสายเริ่มเลยออกหน่อยสิพี่ไม่ออก อู้ติดลูน่าอีกแล้วงั้นเราข้ามตัวนี้ไปก่อนแล้วกันอืมชึบอืมตัวที่สี่เฮ้ยทำไมมันไม่ติด shiny เลยอะติดยากจังติด big โอ้โหติดยากมากครับโอ้โห ติดแล้วโอ้ยไฟจะมาน้ำตาจะไหลต่อครับต่อตัวต่อไปเลยนะเพื่อไม่เสียเวลานะครับกูเดี๋ยววัน shiny มันหมดนะ โอ้มาแล้วโอเคเหลือเหลืออีกสองตัวนะเหลือตัว Crystal Sea Dragon แล้วก็ Scalar นะครับผมอืมเป็นสนไซส์ใหญ่นะครับสนให้มันติดก็พอ โอ้ติด Sparkling Electric โอ้โคตรสวยยังไม่ติด shiny ครับเนี่ยดูตัวครับโอ้โหสวยจัดสวยจริงครับยอมรับเลยนะจะแต่มายากจังนะมายากเกิน กอซี่ผมกลัวติด shiny แล้วมันจะไม่สวยเลยโอ้โหตัวเริ่มเลยผมกลัวติด shiny แล้วมันจะไม่สวยแบบเนี้ยต้องลุ้นเอานะอืมติดยากเปลี่ยนเป็น Scalar เอาโห Scalar ติดแล้วครับ เหลือตัวที่สี่ตัวเดียวนะออกกล้ามาอีกเออ very good เร็วๆตัวสุดท้ายแล้วไม่ติดสักทีครับเดี๋ยวมันจะหมดวันแล้วเนี่ยจะหมดวันแล้วครับโอ้โหเร็วจัดตัวสุดท้ายยังไม่ได้แล้วนะเอาเร็ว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 ตัวสุดท้ายไม่ได้ก็ช่างมันนะครับถือว่าได้มาสี่ตัวละ ถือว่าโคตรแจ่มตัวนี้ไม่ติดก็ถือว่าสวยแล้วนะอ่าเอาเผื่อติดครับใครจะไปรู้นะ ติดแล้วครับผมบอกแล้วครับโอ้โหแล้วติดนาทีสุดท้ายด้วยครับ สุดยอดบอกเลยมาเดี๋ยวพามาดูปลานะครับใช้ที่หมดพอดีเลยนะตัวแรกครับผม Magma Leviathan นะตัวนี้ตัวใหญ่มากนะดูสิครับ อืม ตัวต่อไปครับ ตัวที่สอง จุดที่สองของอัปเดตนะครับ ของมาเรนาก็คือ Frozen Leviathan ตัวสีทองนะ อันนี้มันติด Sparkling ด้วยนะครับ ดูครับ สวยจัด แล้วก็ตัวจุดที่สามนะ Cloud Anglerfish จะเป็นสีแดงอย่างนี้นะ อืม จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไป คริสตัลนะครับผม จะเป็นสีตอนแรกก็สวยกว่านี้นะครับ ไม่ติด shiny อ่ะ ติด shiny ปุ๊บมันเป็นขาวดำนะ เนี่ยครับ แต่ก็สวยอยู่นะครับ ตัวต่อไปครับสเกล่าในจุดที่ห้านะ ผมรู้สึกว่าสเกล่ามันเปลี่ยนไหม ขอลองดูหน่อยนะ โอ้ผมตัวอื่นมันติด subspace แล้วติดงี้อีกอะ งั้นเดี๋ยวผมไปเอาเอา buff space subspace ออกก่อน มาเช็คเลยนะ ผมไม่รู้มันจะมันเปลี่ยนอะไรนะ shiny ตัวนี้ อ่ะรีออกเลย โอเคโอ้ติด big ด้วย อ่ะ เทียบนะ อันนี้ติดใช้ shiny นะ ไอ้นี่ก็ใหญ่เกิน ไม่ไม่เปลี่ยนนะ ส่วนตัวผมคิดว่า อ๋อ หนึ่งสองสามสี่ มันมีหัวนึงหายไปนะ ใช่ไหม เดี๋ยวผมโอ้โหตัวนี้มันก็ใหญ่เหลือเกิน เอาลีเล็กกว่านี้หน่อย โอ้โหตัวโคตรใหญ่ รีรอบสองใจแอนมาไม่เอานะ ดีดาเคนอีกไม่เอา เออ ตัวธรรมดา ตัวเล็กๆ สวย เดี๋ยวมันก็ตัวหัวหัวนี้ก็หายไปนะ อันนี้มันแตกต่างแตกต่างอะไรอะ สีมันออกดำๆใช่ไหมเฉยๆเนาะ เนี่ยครับ นี่นะ อันนี้ท้องขาวนะ อันนี้ท้องดำ อืม น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ แต่ผมชอบนี้สุดละตอนติด sparkling นะครับ ติด shiny นะไม่ค่อยสวยอะไร แต่มันขาวดำมันก็โอเคอยู่นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้คลิปนี้ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในวันที่ชาติกัน See you คลิปหน้าจะเป็นการทำอะไร หรือว่ารีวิวอะไร เราติดตามนะครับผม คลิปนี้ก็ไปละ บุย See you ครับผม